สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องแว่นทีเด็ดฟุตบอล ทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ 29 กันยายน 2564 วันนี้อยู่ในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นเคย 2 คู่นะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับเชลซี คู่ที่ 2 เบนฟิก้าพบกับบาร์เซโลนาทั้ง 2 คู่จะเตะในเวลาตี 2 ตรง ของบ้านเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลงานของ เมื่อ วานกันก่อนที่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูทรรศนะของวันนี้นะครับ ทรรศนะของเมื่อวานก็ให้เลือกอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แพ้เปแอสเชไป 2-0 นะครับ น่าเสียดายมากๆ แล้วก็คู่ที่ 2 ให้เลือกอยู่ที่เอซีมิลาน เอซีมิลานก็นำมาก่อนเลยนะ แล้วก็มาโดนตีเสมอนาที 80 กว่า แล้วก็มาแพ้ จากลูกจุดโทษของหลุยส์โซเลสในนาที 90+7 ก็ เท่ากับแพ้ไป 2 นัดนะครับ แล้วก็ใน LINE VIP นะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัม ก็ชนะไป 2-0 ไม่พ้นราคา 2 ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ปอโต้ก็แพ้ลิเวอร์พูลไปยับเยิน ก็ เมื่อวานก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าโอ้โหผิดฟอร์มมากๆครับ จับอะไรก็ผิดไปหมด ก็วันนี้ขออนุญาตแก้ตัวใหม่ละกันนะครับ ยังไงถ้าอยากได้ในกลุ่มไลน์ VIP เนี่ย ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่น้องแว่น168นะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ โอเค ไปดูที่หน้าวิเคราะห์วิจารณ์กันในวันนี้นะครับ วันนี้ คู่แรกเราจะหยิบยกในส่วนของยูเวนตุสครับ พบกับเชลซี ยูเวนตุสรั้งอยู่ในอันดับที่ 10 นะครับของลีกกัลโช่ซีรีเอส่วนเชลซีเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 แข่ง 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ส่วนยูเวนตุสเนี่ยแข่ง 6 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ส่วนในถ้วยนี้ นะครับยูเวนตุสอยู่ในอันดับ 1 ของ ตารางนะครับ แข่งไป 1 นัดชนะ 1 นัดนะครับยิงได้ 3 ยังไม่เสียนะครับชนะมัลโม่ส่วนเชลซีเนี่ยก็ชนะเหมือนกันชนะเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมา 1-0 นะครับก็จะรั้งอยู่ในอันดับ 1 และอันดับ 2 2 ทีมนี้เคยเจอกันมา 4 ครั้งล่าสุดนะครับเป็นยูเวนตุสเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งแล้วก็เชลซีเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง ครั้งล่าสุดที่เจอกันก็จะเป็นปี 12 กับปี 2009 เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ยาวนานสักนิดนึง ผลงานล่าสุด 5 นัดนะครับยูเวนตุสเพิ่งชนะซามโดเรียมา 3-2 ชนะสเปนเซียมา 3-2 นะครับก่อนหน้านั้นเสมอเอซีมิลานชนะมัลโม่แล้วก็แพ้นาโปลี ส่วนเชลซีเนี่ย ก็เพิ่งล่าสุดมานะครับเพิ่งไปแพ้ให้กับแมนซิตี้มาแล้วก็ไปเสมอกับแอสตันวิลล่าชนะสเปอร์ 3-0 ชนะเซนิต 1-0 นะครับ แล้วก็ชนะวิลล่ามา 3-0 ที่เสมอวิลล่าเนี่ยเป็นบอลลีกนะครับ ในอีก 3 วันครับเชลซีจะต้องไปพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดยการเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันส่วนยูเวนตุสเนี่ยจะต้องไปเยือนโตริโนเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งตูรินนะครับ ทางด้านความพร้อมเนี่ยของยูเวนตุสเนี่ย ก็จะไม่มีทางมาด้านอัลวาโร โมราตา พาโบดิบาล่านะครับที่เกิดอาการบาดเจ็บจากนัดที่เจอซัมโดเรีย แต่ว่าก็จะใช้โมยเซ่คีนนะครับดาวรุ่ง เล่นคู่กับเฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็เดอจานคูลูเซฟสกี้ ทางด้านประตูเนี่ยก็จะเป็นเชสนี่ นะครับ เห็นเขาว่าจะ drop ในส่วนของ ไม่ใช่ครับเขาต้องบอกว่า drop เชสนี่ เพื่อที่จะให้เพลิน ลงนะครับเพราะว่าเชสนี่เนี่ยฟอร์มช่วงหลังก็ ดูไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ แล้วก็ เดลิสเนี่ยที่ได้สตาร์ทออกเล่นไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะ ไม่ได้ลงในนัดนี้นะครับก็จะใช้คีเอลลินี่คู่กับโบนุชชีเป็นกองกลางตัวเก่าเนาะ ส่วนทางด้านเชลซีเนี่ย ก็ยังไม่สามารถใช้เอ็นโกโลกองเต้ได้เพราะว่าเป็นกฎของการ testing ของไวรัสโคโรนานะครับ แล้วก็จะไม่มีลีสเจมที่บาดเจ็บในนัดที่เจอกับแมนซิตี้ วันนี้คาดการณ์ว่าคู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็น แอสปิลิเกต้าคู่กับทีเอโกซิวาแล้วก็แอนเดคริสเตนเซน นะครับแล้วก็อันตินิโอ ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่เลยนะ ตัวรุกเนี่ยก็เมสันเมาส์กับโพลิซิตเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับทูเคิลก็น่าจะใช้กองกลางเนี่ยเป็นจอร์จินโญ่โควาซิกแล้วก็ซาอูล ส่วนกองหน้าเนี่ย น่าจะใช้ตัวรุก3ตัวจะเป็นทิโม วอร์เนอร์ไคฮาเวิร์ดแล้วก็ โรเมลู ลูกากูนะครับที่ทางสปอร์ตโมเขาคาดการณ์ที่ฮูสกอร์ครับ บอกว่า ยูเวนตุสเนี่ยจะมาในแผน 4-4-2 ครับ ประตูเป็น เชสนี่นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเพลินก็ได้นะ เป็นเดลิสโบนุชี แบ็คขวาเป็นโคดาโด แล้วก็อเล็กซานโด กลางเป็นลาบิโอ โลคาเตลลี่ เบนเทนเกอร์นะครับ เคียซ่า มอยเซคีน แล้วก็คูรูเชฟสกี้ อันนี้ก็จะไม่ตรงกันนะ ก็จะมีเดลิสกับเชสนี่เนี่ยที่เขาบอกว่า อาจจะไม่ได้ลงในนัดนี้ส่วนทางเชลซีเนี่ยจะมาใน 3-4-2-1 ประตูเป็นเมนดี้ครับ กลาง 3 ตัวจะเป็นคริสเตนเซน เทียโกซินวา ลูดิเกอร์ ขวาเป็นแอสปริเกต้า ซ้ายเป็นอลอนโซ กลางจะเป็นโควาซิก คู่กับจอร์จินโย ตัวลุกจะเป็นซีเยก ฮาเวิร์ด แล้วก็ลูกากู ก็ line up ก็อาจจะมีไม่ตรงกันบ้างนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น pre-addict นะครับ อาจจะ ไม่ใช่ 100% เนาะ ไปดูที่หน้าราคากัน หน้าราคาวันนี้เปิดมาให้ที่ เชลซี ต่ออยู่ที่ปปครับ เปิดมาที่0. น้ำอยู่ที่ 0.97 ตอนนี้ไหลลงนิดนึงเป็น 0.87 ส่วนทางด้านยูเวนตุสเนี่ย ตอนนี้จ่ายน้ำล้นๆไปที่ 1.03 บอกว่าเชลซีจะชนะเนี่ย จ่ายอยู่ที่ 2.15 แล้วก็เสมอกันเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 3.25 แล้วก็บอกว่ายูเว่จะพลิกกลับมาชนะได้เนี่ยอยู่ที่ 3.5 ก็คู่นี้เนี่ยจากราคานะครับ เขาก็ค่อนข้างถือหางทางด้านเชลซีว่าเชลซีมีโอกาสที่จะชนะมากกว่า แต่ก็มีโอกาสที่จะเสมอเช่นกัน ก็พอดีหน้าเว็บวันนี้ตอนนี้นะที่ตอนที่เราทำคลิปเนี่ยครับหน้าเว็บมันปิดปรับปรุงนะ ผมก็เลยไม่สามารถพาไปดูราคาที่หน้าเว็บได้ ก็จะอ้างอิงจากตรงนี้ ตามทัศนะของทีมงานของเรานะครับ ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่เชลซีอีกครั้ง ที่ราคาปอปอนี่นะครับ ที่น้ำ 0.87 ก็ได้นะครับ ก็เพราะว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะเสมอ ด้วยฟอร์มยูเวนตุสเนี่ย โอกาสที่จะชนะเชลซีอ่ะผมบอกเลยว่าค่อนข้างยากมากๆ แล้ว ตัวหลักอย่างโมโรต้าหรือดีบาร่าที่เล่นดีๆเนี่ยก็ไม่ได้ลงก็ต้องใช้มอยเซ่คีนซึ่งยังเป็นเด็กอยู่เลยอะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรนะ ก็ หลักๆจุดเด่นก็คือน่าจะเป็นกองหลังของยูเวนตุสซึ่งไม่เสียอาจจะไม่เสียประตู แล้วก็มีเคียซ่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวทำเกมแต่มันก็ไม่ค่อยมีคนที่เล่นกับเขาได้นะครับ ผมเลยขอเลือกเชียร์ไปที่เชลซีที่ราคาปอปอที่ 0.87 นะครับ ทัศนะคู่นี้ก็ ผ่านไปคู่ที่ 2 นะครับ เป็นในส่วนของผมหยิบยกมาในส่วนของเบนฟิก้าพบกับบาร์เซโลนานะครับ ถือว่าเป็นทีมใหญ่เช่นกันทั้งคู่ นะ แล้วก็ทีมนี้ก็คือเป็น Group of Death เหมือนกันนะ เพราะว่า มีในกลุ่มนี้ก็ยังมีบาเยิร์นมิวนิกกับไดนาโมเคียฟอีกนะครับ เบนฟิก้าครับอยู่ในอันดับที่ 1 ของลีกโปรตุเกส แข่ง 7 นัดชนะ 7 นัดยิง 19 เสีย 4 ส่วนบาร์เซโลนาแข่ง 6 นัดชนะ 3 เสมอ 3 ทางด้าน ในลีกนี้นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเบนฟิก้าอยู่ในอันดับที่ 2 นะครับไปเสมอกับดินาโมเคียฟมา1ประตูต่อ0ประตูต่อ0ครับ ส่วนทาง บาร์เซโลนาในนัดที่แล้วเนี่ยไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกมา3ประตูต่อ0ผลงานการเจอกันล่าสุดนะครับเบนฟิก้าไม่เคยเอาชนะทางบาร์เซโลนาได้เลย เป็นการเสมอไป2ครั้งแล้วก็แพ้บาร์เซโลนาไป2ครั้ง เบนฟิก้า5นัดหลังสุดครับ เอาชนะไปได้ถึง4และเสมอเพียงแค่นัดเดียวในการที่เสมอกับดินาโมเคียฟใน แชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนบาร์เซโลนาเนี่ย5นัดหลังสุดแข่งไป2เสมอ2แพ้1ครั้งการแพ้1ครั้งของเขาก็คือการที่แพ้ให้กับ บาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง ในนัดต่อไปครับบาร์เซโลนาต้องไปเจองานหนักพบกับแอตมาดริดในอีก3วัน ส่วนเบนฟิก้าเนี่ยก็น่าจะเจองานที่ไม่หนักมากก็ไปเจอโพลีโมเซเนเซ่นะครับ ตามข่าวนะครับ ก็ ความพร้อมวันนี้ ทางด้านของ เบนฟิก้าเนี่ย คาดว่าน่าจะได้ใช้ในส่วนของ นิโคลัสโอตาเมนดี้กองหลังตัวเก่านะแล้วก็แจนเวทองเก้นกองหลังตัวเก่าเช่นกัน แล้วก็จะมีในส่วนของ พิซซี่ แอนด์เอเวอร์ตันเนี่ย ก็ ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงในนัดนี้ไหมแล้วก็ ปีกขวาอย่าง ลาฟาซินวาเนี่ย ก็ต้องมาเช็คความฟิตกันดูอีกทีนะครับส่วนบาร์เซโลนาเนี่ย ก็จะไม่มีเซโจ กุโลออสมันเดเบเล่มาตินเบิร์ดเวต นะครับ โจดี้อัลบ้าก็จะไม่สามารถลงเล่นได้เพราะว่าเจ็บนะ แบ็คก็น่าจะเป็นอันเจโรเบรดกับเซโจโรเบโต ก็ ในนี้เขาก็บอกว่าก็มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้เช่นกัน ส่วนเปรดี้เนี่ยน่าจะได้ลงเป็นตัวจริง คู่กับเฟรงกี้เดยอง นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูใน ส่วนของ WhoScored บอกว่าเบนฟิก้าเนี่ยจะมาในแผน 4-3-4-3 นะครับ หลัง 3 ตัวก็จะเป็นเวตองเกนโอตาเมนดี้ เวลิซิโมนะครับ ประตูจะเป็น วาลโฮดิมอส ปีกเนี่ยจะเป็นกิลมาโด แบ็กด้านขวาจะเป็นกิลเบอร์โตนะครับ จูเลียนเวก จาวมาริโอนะครับ กองหน้าจะเป็นดาวินนูเนส โรมายาเลมเชกนะครับ แล้วก็ปีกขวาจะเป็นลาฟา ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาเนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับ โกจะเป็นเทอร์เซเกน แบ็คขวาจะเป็นโอซาเมงกูซ่านะครับ เซนเตอร์เป็นโรนัลอารูโจคู่กับ ปีเก้ แล้วก็เดรสเนี่ยจากแบ็คขวาจะมาเล่นเป็นแบ็คซ้าย กลางรับจะเป็นแฟรงกี้เดยองคู่กับเซโจบุสเกตครับ ปีกขวาจะเป็นกาวีคูตินโยนะครับ เมมฟิสเดมปาย แล้วก็ ลุคเดยองจะเป็นกองหน้าตัวเป้า ราคาณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็เปิดมาที่บาร์เซโลนาครับ ต่อปอปอน้ำล้นๆอยู่ที่ 1.02 ราคาปัจจุบันตอนนี้ก็น้ำล้นขึ้นไปอีกครับ เป็นบาร์เซโลนาต่อปอปอน้ำอยู่ 1.10 ส่วนเบนฟิก้าเนี่ยลองปอปออยู่ที่น้ำอยู่ที่ 0.80 ด้านนี้เขาบอกว่าถ้าบาร์เซโลนาจะชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 2.4 ส่วนเบนฟิก้าจะเสมอเนี่ยอยู่ที่ 3.5 แล้วบอกว่าเบนฟิก้าเนี่ยจะชนะได้เนี่ย ราคาอยู่ที่ 2.8 นะครับ ลงมาจาก 3.2 ราคาสูงต่ำนะครับ อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้นะ ผมถ้าเป็นทัศนะของทางทีมงานนะครับ ขอเลือกเชียร์ไปที่เบนฟิก้า เหตุผลที่เลือกเชียร์ที่เบนฟิก้าเพราะว่าต้องบอกว่าบาร์เซโลนาในชั่วโมงนี้ก็ไม่ค่อยดี แล้วเบนฟิก้าก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ แล้วก็เล่นในถ้วยนี้อยู่เป็นประจำ แล้วฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ถึงแม้บาร์เซโลนาหรือตัวผู้เล่นอะไรจะดูเป็นทีมที่ใหญ่กว่าก็จริง แต่ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาไม่เคยต่อเบนฟิก้า ที่ราคาน้อยขนาดนี้นะครับ ถ้าไปดูย้อนหลังอ่ะ จะเห็นเลยว่าลูกครึ่ง ลูกควบลูกครึ่ง สูงสูงทั้งนั้นนะครับ ไม่เคยมาต่อปอปอนะครับ ครึ่งเดียวยังไม่เคยเจอเลยครับ เอาจริงๆ ผมว่านั้นเนี้ย ถ้าดูตามราคาแล้วหน้างานเนี่ย ทางโต๊ะอาจจะถือห่างทางเบนฟิก้านี่อยู่นิดนึง นะครับ ว่าบาร์เซโลนาเนี่ย วันนี้อาจจะชนะทางเบนฟิก้าไม่ได้ ผมก็เลยขอเลือกเชียร์ทางเบนฟิก้าที่ราคาปอปอเนี่ยแหละครับ น้ำอยู่ที่ 0.80 เนี่ย อย่างดีนะ อย่างแย่ก็คือเสมอครับ เอาจริงๆ อย่างแย่ก็เสมอ แล้วก็ มีโอกาสที่เบนฟิก้าเนี่ยจะพลิกชนะได้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากจะลองติดปลายนวมดูก็ได้นะ ผมว่าคู่นี้น่าจะมีสกอร์ต่ำสำหรับ เบนฟิก้ากับบาร์เซโลนานะครับ ก็ลองเลือกเชียร์กันดูเนาะ ทัศนะของทีมงานวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสั้นๆเท่านี้นะครับ แต่ก็น่าจะได้ความรู้ไปพอสมควร ก็ยังไงก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่องทีมงาน น้องแว่น นะครับทีเด็ดฟุตบอลด้วย แล้วก็ให้หน้าจอนะครับจะเห็นแอดไลน์ LINE แอดน้องแว่น168 สามารถแอดมาได้เลย หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปนะครับ ใครอยากคอมเมนต์อะไร สามารถคอมเมนต์ได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะได้ มีการพูดคุยกัน ยังไงวันนี้ทางทีมงานน้องแว่น ทีเด็ดฟุตบอลเนี่ยขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน แล้วยังไงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็มาดูผลของวันนี้กัน นะครับ ว่าจะวินกันไปเท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมจะมี VIP ให้ในกลุ่มนะครับ อย่าลืมแอดมานะครับ อีก2ตัว ขอบคุณครับ